สวัสดีครับ ผมหมออาทิตย์ เมื่อก่อนหลายคนอาจจะเคยฟังหมอพูดเรื่องการแพทย์ เรื่องกระดูกสันหลัง หรือสุขภาพร่างกาย แต่หมอพบว่าในทุกการรักษาสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ร่างกายก็คือ หัวใจครับ หลายคนที่หมอเจอไม่ได้ป่วยแค่ที่กาย แต่มีแผลลึกอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค ความเครียดจากงาน เรื่องเงิน หรือความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว ซึ่งบางครั้งมันเจ็บยิ่งกว่าการผ่าตัดเสียอีก เลยเป็นที่มาของช่องนี้ครับ ฮีลใจ ที่หมออยากใช้เวลาแต่ละตอนมาชวนคุยเรื่องใจแบบง่ายๆ สบายๆ ฟังเพลินแต่ได้สาระ คล้ายๆ นั่งคุยกับเพื่อนที่อยากเห็นคุณเข้มแข็งขึ้น หมอจะไม่มาพูดวิชาการมากมาย ไม่ใช่ห้องเรียน ไม่ใช่ตำราแพทย์ แต่จะเป็นเรื่องเล็กๆ รอบตัวเราที่ถ้าเข้าใจ มันจะช่วยเบาใจ และทำให้ชีวิตเรามีพลังขึ้นอีกนิด และวันนี้ ตอนแรกเรามาเริ่มกันด้วยหัวข้อที่หลายคนอาจจะเจออยู่ แต่ไม่ทันสังเกต นั่นคือ สัญญาณอันตรายในความสัมพันธ์ ฟังชื่อแล้วอาจดูจริงจัง แต่หมอจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ พร้อมเรื่องสมมุติที่จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สัญญาณอันตรายในความสัมพันธ์ คำนี้ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือเครื่องเตือนใจ ว่าความรักที่เรากำลังอยู่ อาจทำร้ายเรามากกว่าที่เราคิด หมออยากให้ลองจินตนาการนะครับ สมมติคุณไปเที่ยวทะเลเห็นป้ายบอกว่า คลื่นแรงห้ามลงเล่นน้ำ ถ้าเรายังฝืนลงไป โอกาสที่ถูกคลื่นซัดจมก็สูงมาก ความสัมพันธ์ก็เหมือนกันครับ ถ้าเรามองไม่เห็นสัญญาณอันตราย หรือแกล้งทำเป็นไม่เห็น สุดท้ายใจเรานี่แหละที่จะบอบช้ำ หมอขอเล่าเรื่องสมมุติให้เห็นภาพนะครับ มีคนสองคนชื่อ A กับ B ช่วงแรกๆคบกันหวานมาก เจอกันตลอด โทรหากันทั้งวัน แต่พอวันหนึ่ง A อยากไปเจอเพื่อน B กลับพูดว่าทำไมไม่อยู่กับเราเหรอ เราไม่สำคัญแล้วใช่ไหม คำพูดนี้ฟังดูเหมือนล้อเล่น แต่จริงๆ แล้วคือสัญญาณอันตราย เพราะมันคือการควบคุมด้วยความรู้สึกผิด ทีแรก A ก็คิดว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว B คงเปลี่ยน แต่เวลาผ่านไปเธอเริ่มไม่กล้าออกไปหาเพื่อน ไม่กล้าเล่าเรื่องบางอย่างเพราะกลัว B น้อยใจหรือโกรธ สุดท้าย A ก็ถามตัวเองว่า ฉันหายไปไหนแล้ว ฉันไม่เป็นตัวเองเลย นี่แหละครับ สัญญาณอันตรายเล็กๆ ที่ถูกมองข้าม หมออยากชวนทำแบบทดสอบง่ายๆ ใช้เวลาเพียง 5 นาที ข้อแรก เวลามีปัญหา เรากล้าพูดไหม หรือเราต้องเก็บไว้เพราะกลัวอีกฝ่ายโกรธ ถ้าเหมือน A ที่เก็บทุกอย่างในใจ แบบนี้คือสัญญาณอันตราย ข้อ 2 อยู่กับเขาแล้วเป็นตัวเองได้เต็มที่ไหม หรือเหมือน A ต้องปรับ ลด เปลี่ยน จนแทบไม่เหลือตัวตนเดิม ข้อ 3 เวลามีความสุขหรือความสำเร็จ อีกฝ่ายยินดีด้วยจริง ๆ หรือกลับทำให้เรารู้สึกผิดเล็กๆ ความรักที่ดีควรเป็นทีมเดียวกัน ไม่ใช่แข่งกันเงียบๆ ข้อ 4 อยู่กับเขา เรายิ้มมากกว่าร้องไห้ หรือร้องไห้มากกว่ายิ้ม คำถามนี้ตรงไปตรงมา และตอบได้ชัดที่สุด ข้อสุดท้าย เรายังมีเพื่อน ครอบครัว งานอดิเรกอยู่ไหม หรือหายไปหมดเพราะต้องหมุนรอบอีกฝ่าย ถ้าเหมือน A ที่ห่างจากเพื่อนทีละนิด อันนี้คือสัญญาณใหญ่ หมออยากเปรียบเทียบอีกแบบ สมมติ A กับ B ขับรถไปด้วยกัน ข้างทางมีป้ายว่าข้างหน้ามีหินถล่ม แต่ A ไม่กล้าบอก B เพราะกลัว B ไม่พอใจ สุดท้ายรถก็ไปเจอหินถล่มจริงๆ สัญญาณอันตรายในความสัมพันธ์ก็เหมือนป้ายเตือน ถ้าเราไม่สนใจ สุดท้ายปัญหาจะใหญ่และเจ็บกว่าที่คิด บางคนอาจคิดว่างั้นต้องเลิกเลยเหรอ คำตอบคือไม่เสมอไปครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลใจตัวเอง 1. ฟังเสียงหัวใจตัวเองทุกวัน อาจใช้วิธีง่ายๆ เขียนบันทึกสั้นๆ ทุกวัน ว่าวันนี้ความสัมพันธ์ทำให้เรายิ้มมากกว่าร้องไห้ไหม พอเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรเราจะชัดขึ้น 2. คุยกันแบบใจดีแต่ชัดเจน หมอชอบประโยคว่าใจดีแต่ชัดเจน คือพูดสิ่งที่เรารู้สึกตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องใช้อารมณ์ เช่น เวลาคุณพูดแบบนั้น ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย แทนที่จะพูดว่าคุณทำให้ฉันแย่ 3. ขอพื้นที่ของตัวเองกลับมา เริ่มคืนพื้นที่เล็กๆ ให้ตัวเอง เช่นนัดเจอเพื่อนออกกำลังกาย ทำงานอดิเรก แม้วันละ 30 นาทีก็ช่วยให้ใจเรามีพลัง 4. วางแผนสำรองในใจ ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่เปลี่ยน เราพร้อมจะดูแลตัวเองยังไง มีเพื่อน ครอบครัว หรือที่ปรึกษาไว้คุยหรือไม่ แค่มีแผนสำรองใจเราก็อุ่นขึ้นแล้ว 5. ฝึกเมตตากับตัวเอง หลายครั้งที่เราโทษตัวเองว่าโง่ไปหรือเปล่าที่ไม่เห็นสัญญาณตั้งแต่แรก หมออยากบอกว่าอย่าเพิ่งโทษตัวเองครับ เพราะทุกคนมีสิทธิ์อยากเชื่อ อยากรัก สิ่งสำคัญคือวันนี้เรามองเห็นแล้ว และเรากำลังเลือกทางที่ปลอดภัยขึ้น ขอสรุปสั้นๆนะครับ สัญญาณอันตรายในความสัมพันธ์ไม่ใช่คำสาปแต่เป็นป้ายเตือนที่ช่วยให้เรารักษาใจตัวเองทันเวลา ความรักที่ดีไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เป็นตัวเองได้ และเติบโตไปพร้อมกัน หมออยากฝากไว้ว่า อย่ามองข้ามสัญญาณเล็กๆ เพราะบางครั้งสิ่งเล็กๆ นั่นแหละ ที่จะปกป้องหัวใจเราในระยะยาว แล้วเจอกันตอนหน้าครับ ผมหมออาทิตย์ รายการฮีลใจ